สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรามาตลาดนัดอีกแล้วค่ะ กับเพื่อนคนไทยนะคะ วันนี้มาเยอะกว่าเดิมค่ะ อย่างกับอยู่เมืองไทย มาดูราคาผักผลไม้กันค่ะวันนี้ ดูค่ะ ช่วงนี้นะคะ มีอะไรออกบ้าง มีส้มเขียวหวานนะคะ ที่ออกเยอะ แล้วก็บรอกโคลีอ่อนนะคะ แอปเปิลก็มีประจำนะคะ แล้วก็ลูกพลับ ผักนี่ราคาถูกมากเลยค่ะ ยอดบล็อก ดอกบรอกโคลีไม่ได้แพงนะคะ ส่วนยอดมันจะแพงกว่าค่ะ ที่เป็นต้นอ่อนๆนะคะ ขายกิโลละห้า ยูโรนะคะ ก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาท เฉพาะยอดมันนะคะ แต่ถ้าดอกมันจะถูกมากเลยค่ะ ก็ประมาณกิโลละ สี่สิบ บาทเองค่ะทุกคนค่ะ ดูบรรยากาศตอนเช้าค่ะ วันนี้วันมากับน้องมาลิน เพื่อนใหม่ของในเมืองปฏิป้ายะนะคะ น้องเขาเพิ่งย้ายมา ก็เลยชวนน้องเขามาเดินตลาดด้วย แล้วก็จะไปเจอกับเพื่อนคนไทยอีกทีนะคะ วันนี้มาเดินก่อน ดูบรรยากาศตอนเช้าค่ะ แปดโมงครึ่ง นี่ถั่วนะคะ ถั่วเสี้ยน ก็ออกแล้วก็ถั่วแปบนะคะ ทุกคนดู แอปเปิลมีทุกฤดูนะคะ แอปเปิลก็ถูก แต่ส้มเขียวหวานจะออกเยอะ ลูกพลับออกเยอะมากเลย ราคาจะถูกหน่อย อยู่ถูกกว่าในห้างค่ะ ถ้าเรามาซื้อตรงตลาด ดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ทุกคน ดอกไม้ก็เริ่มผลิบาง ผลิบานเยอะเลยค่ะ
โอ้
สวยๆงามๆ มันเห็นต้นกล้วยไม้ต้นนี้สวยก็เลยถ่ายมา
เข้ากับบรรยากาศมากเลยอื ม
เป็นพิเศษค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เพื่อนคนไทยก็มารวมตัวกันแล้วนะคะ วันนี้น้องอ้นก็มาจากไกลเลยค่ะ นั่งรถบัสมา เพื่อมาตลาดโดยเฉพาะเป็นตลาดใหญ่ทุกวันพฤหัสนะคะ ก็มีน้องอ้น น้องอิ น้องอิ๋วก็มาค่ะ แล้วก็ส้ม แล้วก็ นิดนะคะ ที่อยู่เมืองปฏิปายานะคะ ใครก็อยู่ไกลก็จะมา สมทบกันที่นี่ ไม่เหงาแล้วค่ะ เพื่อนคนไทยเยอะ แล้วก็ลูกฟินแน่นนะคะ ที่วานเคยเอามาทำส้มตำนะคะ ก็ออกช่วงนี้นะคะ หัวละห้าสิบสตางค์นะคะ ห้าสิบ เซนต์นะคะ ก็ประมาณ สิบห้า สิบหก บาท นี่ค่ะ บรรยากาศช่วงเช้า คนก็มาจับจ่ายเยอะ วันนี้แดดออกนิดนึงนะคะ ก็เลยชวนเพื่อนๆนะคะ ออกมาหาซื้อผักผลไม้กัน ดูค่ะ คนไทยไปไหนก็สนุกที่นั่นนะคะ พูดคุยกับพ่อค้าต่อราคาขอชิมนะคะ ส้มเขียวหวาน
เออไม่
ว่า อร่อยไหม เพราะว่าส้มเขียวหวานไม่มีเมล็ดนะคะ
คนละร้าน
ข้างในช่วงนี้จะออกเยอะราคากิโลละหนึ่งยูโรก็ประมาณ สามสิบหก บาทนะคะ แล้วก็ลูกพีช
<laughs>
ลูกแพร มะเขือ ถั่ว เห็นไหมคะ ถั่ว ถั่วเสี้ยน ส ยูโรห้าสิบเซนต์นะคะ นี่บรอกโคลีร้านนี้สี่ยูโรก็ประมาณร้อยกว่าบาท นี่นะคะ ผักผลไม้ ทางอิตาลีนะคะ ช่วงนี้
ชิม
นี่กำลังชิมนะคะพ่อค้าให้ชิมส้มเขียวหวานก่อนซื้อ
พากันชิม
กิโลละหนึ่งยูโรสามสิบหกบาท
กินจนอิ่มบ่
ชิมอิ่ม ค่อยซื้อ เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศสนุกมากเลยค่ะ มาเพื่อนคนไทยเยอะๆมาเดินด้วยกัน พาทุกคนมาดูบรรยากาศร้านประจำ ทุกคนก็คงจะชินแล้วใช่ไหมคะ นี่ ร้านประจำชี้โน่นชี้นี่พ่อค้าจำได้หมดแล้วค่ะ เพราะเรามาทุกวันพฤหัสพ่อค้าจะจำเราได้ นี่ร้านประจำ มีฟักแมวด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ฟักแมว อันนี้ร้านนี้นะคะ ผักมาจากสวนเขานะคะ ปลอดสารพิษ เขาจำเราได้แล้วนะคะ นี่ผักปลอดสารพิษนะคะ จะไม่สวยเท่าไหร่ แต่รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ผักกำละ หนึ่งจุดห้า นะคะ ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าบาท บ้านเรา เดี๋ยววิวานจะพาทุกคนนะคะ ไปดูฟักแมว ลูกละหนึ่งยูโรนะคะ ลูกละสามสิบหกบาท ฟักแมว เอาไปตำส้มตำนะคะ เอาไปทำแกงส้มก็อร่อย แต่มันมีหนามนะคะ มันหนามมันทิ่มมือ ฟักแมว แต่ไปทำส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ แทนมะละกอได้ดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ฟักแมว ลูกละ นี่นะคะ ลูกละหนึ่งยูโร ฟักแมว นี่มะเขือ มันจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาเก็บมาจากสวนของเขาไม่ได้ใส่สารพิษ นี่ นี่คนไทยเรากำลังต่อราคา พ่อค้าจำได้นะคะ ก็จะเอามา แต่ก่อนวานไม่เคยกินฟักแมวนะคะ ไม่รู้ว่าฟักแมวที่นี่มี ตอนนี้คนย้ายมาเยอะ เอเชียย้ายมาเยอะเขาก็เลยมีผักผลไม้เอเชียเข้ามาเยอะ
เปปเปอโรนชีโน่
อันนี้ก็จะมาจากสวนเขาเหมือนกันนะคะ พวกองุ่น
ไปดูซิมีพริก
นี่ออกรสเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหวาน
มีพริกเผ็ดเราไหมนี่ไงพริกเผ็ด
ฟักทองค่ะก็เยอะ
นี่แหละกินได้ก็ตัวนี้แหละ
นี่แหละค่ะ
นี่พริกเผ็ด
มะนาวพวกนี้นะคะ ดู
ใช่ใช่เท่าไหร่ถามก่อน
มะกอก พริกนะคะ อันนี้พริกเผ็ดมากเลยค่ะ เหมือนพริกไทยบ้านเราเลย
หนึ่งห้าศูนย์
กำละหนึ่งยูโรห้าสิบประมาณสี่สิบกว่าบาท
เลือกเอาเลย เลือกเอาดีๆค่ะ
สี่สิบห้าบาทค่ะ
เพราะมันหน้าหนาวมันจะเป็นแบบนี้พริกที่บ้านพี่เหมือนกันพี่จะเอาตัวนี้
พาน้องมาลินมาเลือกวันจะเอาไปสักกำหนึ่งนะคะ หน้าหนาวมันก็ผัก
แต่มันน้อยเนาะ
ทางเอเชียเรานะคะ
เออก็ใช่ไงเอาอันนึง
ก็ไม่ออกเยอะ เพราะมันเป็น
อุ้ยใช่ใช่เอาตัวนั้นสวย
ฤดูหนาวนะคะ
หนูได้ยังหนูไหนไหนโอเคหนูได้ละเดี๋ยวพี่จะหา
ข้างล่างเดี๋ยวหนู
นี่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 ไงประแดงนี่แหละ นี่ก็ดก นี่แหละ โอเค แต่อันนี้มันไม่สวยว่ะ มันมี มันไม่สวย
ทำไมมันไม่มีอันใหญ่
ฮะ อันใหญ่ๆนี่นี่โอเคเอาอันนี้แหละเอาสดสดโอเค พี่เอาตัวนี้โอเค ไปเราเนี่ยต้องพริก
ๆตัวในมือหนูก็มีนะ
อันอันนี้ อันนี้ของหนู
อันนี้สุกเออของหนูตัวข้างล่าง
อันนี้สวย อันนั้นสวย อืม
ของหนูตัวนี้
อ๋อหนูเอานี้เหรอ นี่ต้องเอาสีแดงไปตำด้วย เอา อืม มันบ่งามเท่าปานใด ที่เอาไปที่เอาไป เออ นี่ อือฮึ
อันนี้ก็ส่วนแรดิชนะคะกำละห้าสิบเซนต์นะคะ ก็ประมาณสิบหก สิบแปดบาทนะคะ
ไหน
แรดิช ช่วงหน้าหนาวจะออกเยอะค่ะ
<laughs>
นี่ส้มแปลร้านประจำนะคะ ผักสลัด หัวละหนึ่งยูโร หัวละสามสิบหกบาทนะคะ เบิ่มเริ่มเลย ใหญ่มาก
โอ้อันนี้ใหญ่
นี่
Grande
ผักนะคะ
ไอ้ grande
นี่ ทุกอย่างนะคะหนึ่งยูโรหัวละหนึ่งยูโรนะคะสามสิบหกบาทส้มกำลังเลือกร้านประจำของเขา
อุ๊ แม่บักใหญ่ ไอ้ส้ม ไอ้ไอ้ส้มเจอของใหญ่
สดๆนะคะ
<laughs> ส้มเจอของใหญ่บ่ส้ม
พ่อค้าก็มาจากสวนนะคะ ถ้าส่วนมากจะเป็นแบบนี้จะมาจากสวนเขาทั้งนั้นเลยร้านเล็กๆ
บ่ว่างเลย <laughs> บ่ว่างเลยมานี่ตาย
ก็จะมาทุกวันพฤหัสนะคะ
เจอทีหลังได้ทีหลังได้เจอของใหญ่ดู ห้อยสูงสูงนั่น
หลังจากที่เราซื้อผักผลไม้เสร็จนะคะเราก็จะมาพาทุกคนค่ะ
ดีไซน์ใหม่เอาไปถัก น้องอ้น
มาเดินช้อปปิ้งกันต่อ
เออ
มาดูกระเป๋าเสื้อผ้านะคะ
อ่า
ช่วงหน้าหนาวของตกแต่งบ้านนะคะ
โอเค
ก่อนที่จะถึงช่วง
ไหน
คริสต์มาสนะคะ นี่
อ๋อเอาไป
พวกเรา
เอาไป
เดินรอกันนะคะ
เออ
สวยเนาะ
ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะ
เออ
คนไทยเรา
ใช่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 
ช้อปปิ้งเดินดูนะคะ ดู
เห็นไหม
นี่ยิ่งเพื่อนมาเยอะ นี่ราคาถูกนะคะ
ถ้าแม่ซื้อไปนี่
รองเท้า ยี่สิบยูโรนะคะ
<laughs> ใส่ด้วยใส่ด้วยกันได้
แองจี้น่ะ ทุกอย่างเดี๋ยวนี้ไซส์เดียวกับแม่
นี่
เอ้ย
ก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะ
เห็นไหม อืม นี่โกเป็ด
เดินดูไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะเดินไปพร้อมกันดูบรรยากาศ
นะ หนูเอาอะไรไอ้
ใช่ใช่ต้อง
ในตลาด
อือฮึ
ต้องเอารถตัวเอง
นัดไปพร้อมกันค่ะ
ใช่
นี่ บวก ผลไม้ ผักผลไม้ แล้วก็เสื้อผ้าแบรนด์ต่างๆ มือสองนะคะ ลดราคากระหน่ำเลย ดูบรรยากาศตลาดนัดไม่ต่างจากบ้านเราเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ราคาค่ะ วันหน้าหนาวเข้ามาแล้วนะคะ นี่วันนี้ก็ประมาณสี่องศา
<laughs> ก็ใช่ไง
นี่หนึ่งยูโรพวก
หน้าขาวๆโผล่ทุกวันเลย
ของ
หนึ่งยูโรหนึ่งยูโร
สวยของงามนะคะ นี่คนไทยเรา
สับปะหลังขายจริงๆอือฮะ
เดินเลือกนี่ค่ะต้นไม้ประดับตกแต่งบ้าน สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย
งามเนาะสวยสวยเบลลี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยเขาจะไปปลูกไอ้เขาจะประดับบ้าน
ดูค่ะงามมาก ทั้งสนุกทั้งได้ดูของสวยของงาม
ไอ้ที่ทำงานส้มไทยพาณิชย์นะวาน อันนี้เยอะมาก
เออเพชรพลอยนี่กำลังถูกไป
เดินช็อปได้ตลอดค่ะกว้างมากเลยตลาดตรงนี้นะคะ เป็นตลาดนัด
อืม
เดินไปด้วยกันค่ะทุกคน
<laughs> พอจะราดดู
Buongiorno.
<laughs>
คนละมือสองมือ คนละมือสองมือ
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรงฝั่งเสื้อผ้านะคะ ทางออกละ นี่ แฟชั่นหน้าหนาวนะคะ วันนี้รู้สึกว่าคนจะเยอะผิดปกติ แล้วก็ร้านค้าเต็มเลยค่ะ ตรงลาน ตลาดนัดตรงนี้นะคะ ทุกทีมันจะไม่ได้เต็มแบบนี้นะคะพ่อค้า แต่ช่วงนี้คงจะใกล้ปีใหม่นะคะ เขาก็เลยเอาของมาขายเยอะ เอาไปเป็นของฝากของขวัญนะคะ ให้ญาติพี่น้องช่วงคริสต์มาส นี่ค่ะบรรยากาศ นี่มาเจอ
ดูดูมาตัดผม
น้องอิ๋วกับ นิดนะคะมารอที่ห้าง
นี่ครบแล้วครบทีมแล้ว
เราก็เดินกลับไปด้วยกันค่ะทุกคนตอนนี้
ครบทีม
กลับไปบ้านไปหาของกินค่ะไปทำอะไรกิน
ครบทีม
นี่มาถึงบ้านเราก็ต้องทำ อาหารอีสานบ้านเรานะคะ กุ้งนะคะตำกุ้งสด น้องอิ๋วเป็นคนทำ และน้องอ้นนะคะ เป็นคนทำ วานเป็นคนเอาเด็กนะคะ ดูแลดูแลเด็กให้เขา เขาเป็นคนทำอาหารให้กิน อร่อยมากเลยค่ะ อาหารเมนูวันนี้ มีทั้งหมูอบ ส้มกับนิดไม่ได้มา แล้วก็กุ้งนะคะ กุ้งลวกกินกับน้ำจิ้ม ตีนไก่นะคะ ยำตีนไก่ คนอิตาเลียนก็กินพิซซ่ากันนะคะ คนไทยเราก็กินตำกุ้งสดตำตีนนะคะ นี่เมนูคนไทยเต็มโต๊ะ เมนูคนอิตาเลียนแค่พิซซ่า มีคนจัดมีครบทุกอย่างค่ะ ที่อิตาลีตอนนี้อาหารการกินนะคะ อยากกินอะไรก็ได้กินค่ะ ตอนนี้น้องอ้นกำลังเปิดไวน์รอฉลองกับตำกุ้งสดของน้องอิ๋วนี่เมนูของเรามีกั้งด้วยน้ำจิ้ม นี่นะคะสองสาวเป็นคนทำอาหาร วันเบามือแล้วค่ะทุกคนมีคนทำอาหารให้กิน อร่อยมากรสชาตินี้หอมฟุ้งบ้านเลยค่ะ ติดบ้านเจ็ดวันไม่หายเลยค่ะ ปลาร้าที่วานทำเอง กลิ่นหอมอบอวนมาก แฟนหวานชินแล้วค่ะกับกลิ่นนี้ นี่แม่ค้าของเรานะคะ วันนี้ ยังไงอยู่ไทยใช่ไหมคะทุกคนวานทำต้นคริสต์มาสไว้เรียบร้อยแล้ว ฉลองเตรียมเซตฉลองเรียบร้อยแล้ว นี่ญาติญาติเห็นเมนูของพวกเรานะคะ ก็พากันอิจฉานะคะ เห็นวิดีโอแล้ว พอพากันอิจฉา ใครได้ชิมตำกุ้งสดของน้องอิ๋วนะคะ ฝีมือน้องอิ๋วนะคะ ก็ต้องเป็นติดใจนะคะ หยุดไม่ได้ค่ะ ต้องได้กินต่อเนื่อง กินนี้ติดมือแล้วค่ะ ต้องกินกับผักสดๆค่ะ ดูอร่อยมาก ปลาร้านะคะ แล้วก็น้ำที่น้ำจิ้มนะคะ น้ำตำส้มตำน้องอิ๋วมาจากบ้านอร่อยมากๆเลย ดูบรรยากาศชิมนะคะ จนหมดแล้วไม่รอคนอิตาเลียนแล้วค่ะ คนอิตาเลียนก็ไปรอสั่งผัดสั่งพิซซ่า กินต่อค่ะ ต้องต่อเนื่องค่ะ อย่าหยุดนะคะ หยุดไม่ได้ ถ้าได้เจอของอร่อยแล้วนะคะ มันหยุดไม่ได้ ของเรานะ ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวนะคะ มันถึงจะอร่อย นานๆกินทีค่ะ อยากให้ทุกคนมาชิมด้วยกันเลย ยังกับอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ อาหารไทยเต็มโต๊ะ อาหารฝรั่งจานเดียว
ใช่
นี่แหละค่ะเมนูของเรามีกั้งลวกกั้ง
สงสัย
Io
ลวกหมึก ไอ้ลวกกุ้งนะคะ
Io ero piccolo.
แล้วก็หมูไก่อบ
Io ho fatto l'ambasciata lì quando eravamo
ดู
หน้ากูเออสิ
เมนูของคนอิตาเลียนคนละถาดเนาะค่ะ ดูดู
Mio padre conosceva, ho fatto l'anno.
เมื่อคุณย่าเห็นวิดีโอนะคะตีนไก่นะคะ
Spaghetti. Poi si mette il peperoncino, guarda.
แกก็เลยขอเมนูซุป
ชิมดิพี่มันสิ piccante poco da nonna Massimo ชิมดิ momento.
ตีนไก่ นะคะ มา จัดให้เลยค่ะทุกคนกะละมังเลย แม่ย่านี่ยิ้มเลย
Buonissimo, guarda, mamma mia.
เวลาเห็นวานโพสต์ลง เฟซบุ๊ก นะ คะตีนไก่นะคะ
No, c'è già il peperoncino.
แกก็อยาก กิน
Sì, già io l'ho già
Eh, sì,
แล้วก็พา
metto
sì, sì.
กัน ส่งรูปให้
piccante poco.
Sì, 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 basta.
น้องนะคะดู
Mhm.
วันก็ต้องทำให้
One,
Questo per Polo.
แกนะคะ วันหลังมา
one.
ดู
Mamma mia.
แกบอกว่าฉันก็อยากชิมด้วย แกเข้าเข้าไปคอมเมนต์นะคะ ใน เฟซบุ๊ก ฉันก็อยากกินด้วยตีนไก่
<laughs> Come mangiare?
Mamma mia.
วันนี้ก็เลยจัดให้นะคะ
C'è
น้องอิวเก็บไว้ให้
manca
ครึ่งกิโลนะคะ
portare le sia.
ก็เลยทำซุป
Sì.
Mhm.
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
Allora non lo so se è Mina, puoi mangiare ancora o no.
ให้ ท่านทานนะคะทุกคน
Eh, non lo so.
ดูบรรยากาศ
Ieri ha detto che si è mangiata la mozzarella e non bene.
นี่นะคะ อีก วันนะคะ แม่ย่าก็ได้กินสมใจแล้วค่ะ
Eh, vadi?
เราได้
Amina.
Mm, sì, Mina.
กินอะไร แกก็ต้องได้กินด้วยนะคะ แกก็ไม่พลาดนะคะ
E quello si è liberata la colicista e da ancora che da mangiare determinate cose.
จะเผ็ด ยังไงแกก็กินได้นะคะ คุณแม่ย่าหวาน
Di eten.
แกชอบรสชาติอาหารไทยเรามากๆเลย ทุกคนเลยค่ะ เวลากินอาหารไทยก็ต้องติดใจนะคะ บอกว่าเป็นร้านอาหารก็ไม่อร่อยเหมือนทำอยู่ที่บ้าน แกบอก นี่ค่ะ เมนูก๋วยเตี๋ยว นี่ของนี่จานถ้วยของหวานนะคะ ก็กินเป็นเพื่อนแก แกกินจะหมดแล้วค่ะ นี่เมนูของเรานะคะ วันนี้ แม่ย่ากินไม่ สนใจเลยค่ะ
Buonissimo, sì.
เส้นก๋วยเตี๋ยวติดแก้มนะคะ <laughs> อร่อยจนลืมนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวติดแก้ม ไปแล้วค่ะทุกคน นำภาพบรรยากาศของวันนี้มาฝากนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนเช่นเคยนะคะ ที่เข้ามาติดตาม สวัสดีค่ะ